โอ้
อะไร
นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละนู่นแม่เขาทำงานน่ะทำไมไม่ไปช่วยเขา
โอ้โห
ไปช่วยเขาทำมั่งสินั่งเล่นตั้งนานแล้วเนี่ย รีบไปเลย ไปเลย
อุ๊ยมาส์กตาพลังแม่เหล็กมาส์กตาพลังแม่เหล็กดีกว่า
โอ้ คือสบายแท้เนาะโอ้โห
โอ้โอ้โอ้มาก็ดีแล้วโอ้
อะไรอีกอะ
ไปหยิบน้ำให้กินหน่อยดิหิวน้ำอ่ะ
โอ้โหแล้วทำไมไม่ไปหยิบเอง
ขยับไม่ได้เดี๋ยวแตงร่วง
นี่เอา
ป้อนป้อนมองไม่เห็น
โอ้โหเนาะ เอา สบายจังเนาะ
โอ้ขนมไม่กินด้วยโอ้
ขนม
ขนม
ช็อกโกแลตไงช็อกโกแลต
เออช็อกโกแลตช็อกโกแลตจะได้ฟินมันจะได้หลั่งเอนโดฟินออกมา
โอ้ นี่